มันจะมันจะถึงแค่คออ่ะ
ระวังหมูน่อง เกี้ยว เกี้ยว
อยากเห็นเลยเนี่ย
ไหนดูฟันจี้อะไรฟันงามขนาดไหน ไหนเอาเข้าหูนะ อันนี้
จ้า
จำจำจำลูกจำ
มันยัง balance ตัวเก่ามันได้เถอะมันยัง
เออ
เออ
เกยไง ถ้าถ้ามัน balance มันจะมันจะสื่ออ่ะ
มันจะ
อย่า
อืม
ทรงตัว
ได้ใจมันเนอะอย่าได้แต่อย่า
โอเค
มันชอบจะตาย
ไหน ฮัลโหล
อืม
โอ้ยเกี้ยวเกี้ยวแก้มมดเลยอย่างจืด
ทางนี้ลูกน้องต้องหัน
อย่างนั้นเล็บมือมันก็นะน้องไงหน้ามันไหน
น้องน้องไปตรงหน้าอย่างนี้ น้องต้องไปตรงหน้าอีก
ประคบตอนไหนวะน่ะ
อย่างนี้ลูกอ่ะหันออก
เก๋เอาดีๆนะเก๋
อ่า
เออ
นะฮะ
เก๋ระวังมันปิ้นนะตะเข้นะ
ปล่อยกำน้อยกำน้อย
อะไร
เออ
อะไร ซื้อเกินแน่อะไร
มันเป็นสัญชาตญาณนั่นเนี่ย
อะไร เก่งเก่งเก่ง
เก่ง
เก่งเก่งเก่งแล้ว
เขี้ยว
หน้ามันเค็มอะ
เอาว่ายลูกว่ายแล้วว่ายว่ายน้ำลูก
ฮะ
เฮ้ยเลย
เออ เฮ้เฮดี้เอากระดูกอันนี้เอาเองสิ
แล้วเขี้ยวแต่ยิ้มหน่อยยิ้มเขี้ยวแฮมหน่อย ยิ้มเขี้ยวแฮมไง เขี้ยวแง่นะ
เก่ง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 
มันชอบมันชอบเตะขามากกว่ามือไปมือ
อืม
เออ
เฮ้ย เหมือนมันอยากเตะขามากกว่า
เหมือนเหมือนทรงจะทรงตัวมันจะทรงตัวมันน่ะเนาะจะ
มันจะไปได้นะเนี่ยน้อง
เออ
ไปอ่ะเนาะ
จะไหว้โวยนะน้องอีน้องนี่นะ
อืม
เห็นไหมฮะฮะจะ
ตีนมันไปแล้ว
มัน มันกลัวเหรอ
เก๋
<laughs> ตีนมันถีบทรงตัวมันนะกะ
เออมันเหมือนมันรอมันมัน
อืม
เออนั่นแหละ
กักของมันอะ
เนี่ย
เนี่ย
มันหุจัก
แต่นอกทีไปตั้งหลังกันลูก
เหมือนสัญชาตญาณมันน่ะเนาะ
เออ
มือมันก็จะไปอ่ะ
เออ
มันบ่กลัวเหรอ
กลัวเฮ้ย
อาจจะจิ้มหน้าไป
อืม
เป็นละอ่อนนะคนไทยบนนั้นนะเนาะ
เห็นน้อยเนาะ
มันไปกลัวมันอย่างอีล่านะรอขนาดงูยังกลัวอะไรเลย
อันนี้ก็
ที่หน้ามาใหม่ที่หน้ามาใหม่
อ้าเก็บไปเคี้ยวแก้มไปแก้ม
เขี้ยวเขี้ยว
จับฟันแหลกเลย
ครู เวลาครูเขาจะจับตรงต้องเงี้ยเนาะ
เออจะต้องให้เขาดีตีนตั้งหลัง
เงี้ยเนาะ นั่นเขาดีจ้ะมาไปลูกเตะเตะเตะ
อย่าไปเจ๊ไปจี้
หลัง
ว่ายน้ำเร็วว่ายน้ำ
ไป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 
ว่ายไปหาเฮลี่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไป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 
เอาทีไปหาเฮลี่ลูกหาเฮลี่
พี่ดิม ดกมือกับไปนะ
เออมือก็ไปอ่ะ
ดกดก
มันหันตัวอย่างไงมันหันไอ้
เออ น้องนี่เป็นไวนี่
นี่เห็นนะ
น้อง
เป็นไว้นะเนาะ
เกม
กินจะกินเนี่ยมันจะลำแล้วอ่ะยังไม่กินเลย ไม่ไม่มัน
เนี่ย
นี่โอเค อายุตบมือ
เกมยิ้มยิ้ม
ดก
บอบอขึ้นนะบอ
บ่
เมืองขนาด
น้องพอบอ
มันเย็น
ไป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 ยัง
พบเก๋เก๋เก๋เอาก็เก๋น้ำเข้ากุหลาบแน่เก๋
โอ้โอ้ยกสูงหน้ายกสูงไว้
พอแล้วลูกปะ
โยกน้ำโยกน้ำไปไหลอึกเกอร์อะ
นะ
ไป
บอ
โอ้ย
ระวังน้ำเขาหู
เออ
อึ๊บ นั่งมาทางนี้กันเออ แล้วก็ยก
แต่เด็กไข่หัวใส่เนี่ย น้อง หูนะ
<laughs>